สุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบห้ามีทางหนึ่งซึ่งคนคิดว่าถูกแต่ปลายทางคือความมรณาข้อนี้คุ้นๆไหมครับแน่นอนครับคนที่เรียนสุภาษิตมาด้วยกันจะคุ้นข้อนี้เพราะว่าเป็นข้อที่ซ้ำนานๆจะเจอทีนะครับในสุภาษิตที่ซ้ำกันทั้งประโยคเลยซ้ำกับสุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่สิบสองการที่สุภาษิตถูกยกขึ้นมาในข้อนี้ซ้ำเดิมเนี่ยเพื่อจะเป็นการย้ำว่าโอ้ข้อนี้สำคัญก็เลยพูดสองครั้งก็เลยมีการย้ำเป็นพิเศษมากกว่าข้ออื่นข้อนี้บอกว่ามีบางคนคิดว่าทางนี้มันถูกต้องแต่สุดท้ายเขาพบความจริงว่าโอ้มันเป็นทางแห่งความตายในสุภาษิตบทที่สิบสองข้อที่สิบห้าบอกว่าทางของคนโง่นั้นถูกต้องในสายตาของเขาเองคนโง่คิดว่าไปทางนี้แหละถูกต้องไปทางนี้ได้แน่ๆไปทางนี้แหละดีแน่ๆคนมากมายในโลกนี้กำลังเดินไปในเส้นทางที่อันตรายไปสู่หายนะแต่เขาคิดว่ามันเป็นทางที่ดีเป็นทางที่เหมาะสมแล้วเขาไม่ฟังคำแนะนำจากพระคำของพระเจ้าเส้นทางนั้นอันตรายเส้นทางนั้นขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้าปลายทางเป็นอันตรายแต่เขาก็ไม่สนใจเขากำลังเดินต่อไปในเส้นทางนั้นอย่างไม่สนใจซึ่งเขาหารู้ไม่ว่าปลายทางที่เขาเดินไปนั้นเป็นความพินาศวันนี้อย่าให้เราโง่เขลาแต่จงมีปัญญารับฟังคำเตือนจากพระคำของพระเจ้าแล้วเดินไปในทางแห่งพระคำของพระเจ้าทางนี้เป็นทางที่ถูกเป็นทางแห่งพระพรข้อนี้ชวนให้เราคิดว่าอืมทางที่เราคิดว่าถูกนั้นมันถูกจริงไหมข้อนี้ท้าทายเป็นเป็นข้อที่เท่มากอันหนึ่งเลยครับท้าทายไอ้รวมทั้งทางที่เราคิดว่าเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยมันจะดีเนี่ยมันจะเจริญขึ้นเนี่ยมันจะพ้นนรกไปสู่สวรรค์เนี่ยจริงหรือเปล่าทางที่คิดว่าถูกเนี่ยมันถูกจริงไหมหรือบอกว่าเกิดเป็นคนต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขชีวิตนี้มีหนเดียวสนุกมันให้เต็มที่สุขมันให้เต็มที่เออทางเนี้ยมันถูกจริงหรือเปล่าทางไหนถูกกันแน่พระคัมภีร์ข้อนี้ท้าและก็ชวนทองแท้ไม่กลัวไฟพิสูจน์เขาก็เลยชวนให้พิสูจน์ให้เราไตร่ตรองและพิสูจน์ดูว่าเดินในทางของพระเจ้าดีหรือทางแห่งโลกนี้ดีหรือทางนั้นดีอย่ารอให้เส้นทางมันพิสูจน์ตัวเองปลายทางของแต่ละทางมันจะพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วแต่พอไปถึงปลายทางเนี่ยกว่ามันจะพิสูจน์ออกมาได้มันก็สายเกินไปสำหรับเราแล้วให้เราไตร่ตรองดูซิว่าเป็นไงที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อฟังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าชีวิตเป็นไงตกต่ำท้อใจสิ้นหวังมีปัญหาแล้วออกจากปัญหาไม่ได้จมดิ่งเออที่แสดงว่าไอ้ทางที่เราคิดว่าถูกอาจจะผิดก็ได้นะแต่ถ้าติดตามพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าวางใจพระเจ้าเออปัญหามันก็คลี่คลายชีวิตเต็มไปด้วยสันติสุขเออมันแม้มันจะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็ผ่านไปได้ทุกครั้งเออไอ้ทางนี้มันน่าจะถูกนะเราพิสูจน์แล้วแต่ส่วนอีกทางนึงทำตามใจปรารถนาของตัวเองทำอย่างที่คนในโลกนี้ทำเฮ้ยยิ่งทำมันจะมายิ่งจมดิ่งยิ่งทำมันยิ่งเครียดยิ่งทำในปัญหามันยิ่งเยอะยิ่งทำในครอบครัวยิ่งแตกแยกว่าพิสูจน์พิสูจน์รีบพิสูจน์รีบไตร่ตรองแล้วก็รีบรู้ซะว่าทางไหนเป็นทางที่ถูกต้องอย่าให้ปลายทางมันพิสูจน์เพราะว่าพอไปถึงปลายทางไม่ไม่ทันกลับลำไม่ทันแล้วพิสูจน์ตอนนี้แล้วก็เลือกที่จะเดินไปสำหรับผมผมพิสูจน์แล้วทางของพระเจ้าเป็นทางที่ดีที่สุดดียอดเยี่ยมและเป็นทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอนแต่ท่านอาจจะต้องไตร่ตรองและก็เลือกของท่านเองในสมัยเอลียา หนึ่งพงศกษัตริย์บทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดเอลียาก็เรียกประชาชนมาแล้วเรียกผู้เผยพระเจ้าของพระบาอัลมาที่ภูเขาคาราเมลเพื่อมาดูว่าพระเจ้าของใครจะเป็นพระเจ้าแท้พระเจ้าของพระบาอัลถ้าเป็นพระเจ้าแท้ขอไฟลงมาเผาเครื่องบูชาถ้าพระยาเวเป็นพระเจ้าแท้พระองค์จะส่งไฟลงมาแล้วเอลียาพูดกับประชาชนบอกว่าท่านทั้งหลายจะลังเลใจอยู่ระหว่างสองฝ่ายนานเท่าใดถ้าพระยาเวทรงเป็นพระเจ้าจงติดตามพระองค์ถ้าพระบาอัลเป็นก็ตามพระบาอัลไปเถิดเอลียาท้าชวนประชาชนว่าพิสูจน์ดูไตร่ตรองดูเลือกดูแล้วเลือกเดินตามทางนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันคำนี้มาถึงเราด้วยให้เราอย่าสองฝักสองฝ่ายท่านจะลังเลใจอยู่สองฝ่ายทำไมทำตามพระเจ้าบ้างทำตามโลกนี้บ้างทำตามใจตัวเองบ้างทำตามพระคำบ้างอะไรจะสองฝักสองฝ่ายทำไมพิสูจน์ไปเลยไตร่ตรองเอาประวัติศาสตร์ของเราก็ได้หรือประวัติศาสตร์ไม่รู้เอาวันนี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้ลองดูแล้วพอรู้แน่ๆแล้วว่าจะเอาทางไหนอย่าลังเลอยู่สองฝ่ายต่อไปถ้าตามโลกนี้แล้วคิดว่ามันปลายทางจะดีก็ตามไปเลยตามตามก็ตามไปเถอะเอลียาบอกแต่ถ้ารู้แน่ว่าติดตามพระเจ้าแล้วปลายทางเป็นทางแห่งชัยชนะสันติสุขและความรอดตัดสินใจไม่สนใจทางนี้ไปเดินสุดกำลังติดตามทางนี้ไปมีทางหนึ่งซึ่งคนคิดว่าถูกแต่สิ้นสุดที่ทางแห่งความตายทางมรณามีทางหนึ่งซึ่งคนคิดว่าถูกดูว่าปลูกสุขสมปรารถนาแต่ปลายทางกลับมุ่งสู่มรณาระวังอย่าเดินเพลินไปในทางลวงระวังให้ดีนะครับโลกนี้กำลังหลอกเราให้เดินไปผิดทางให้เราตัดสินใจอย่างเด็ดขาดชีวิตนี้ฉันจะเดินติดตามทางของพระเจ้าตลอดวันคืนชีวิตเพราะปลายทางเป็นทางแห่งพระพร